สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับผมก็ วันนี้นะครับฟุตบอลทีมชาติกลับมาเตะกันอีกหนึ่งเกมนะก็จะกลับสู่ การเตะเกมหรือตามปกติในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้ผมคัดมาให้สองคู่นะครับจะเป็นในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับโซนอเมริกาใต้ ไปดูคู่แรกก่อนนะครับในรอบตีสาม นะครับจะเป็นเกมระหว่าง โบลิเวียเจอกับอาร์เจนตินานะครับผม โบลิเวียนี่ผลงานแย่มากๆเลยนะครับผมก็ล่าสุดนี่ โดนบราซิลตบไป ห้าศูนย์ นะครับในเกมล่าสุดก็ถือว่า ยับเยินทีเดียวเลยนะครับแล้ววันนี้ต้องเจอกับอีกหนึ่งของหนักนะครับอย่างอาร์เจนตินาที่มีสตาร์ดังเต็มทีมเลยนะครับทั้งพวกลิโอเนลเมสซี่นะครับมีเปาโลดิบาล่าแล้วก็อีกมากมายหลายคนเลยนะครับผมก็ คิดว่าวันนี้นะครับผมว่าไม่น่ารอดนะคือค่อนข้างใสมากสำหรับผมนะคู่นี้นะครับถึงแม้โบลิเวียจะเล่นในบ้านนะครับได้เปรียบเรื่องของสภาพอากาศสภาพแวดล้อมแต่ว่าด้วยความเด็ดขาดความห่างชั้นกันของชื่อชั้นทีมผมคิดว่าวันนี้อาร์เจนตินาก็อย่างน้อยน่าจะเก็บสามแต้มได้ตามคาดนะครับ ราคาเปิดมาวันนี้ให้อาร์เจบุกไปต่อแค่ครึ่งลูกนะครับดูแล้วยังน่าเสี่ยงที่อาร์เจนตินานะครับ ส่วนในคู่หนึ่งเนี่ยไปดูที่ เอกวาดอร์เจอกับอุรุกวัยนะครับผม ก็ สองทีมนี้ก็ถือว่าชื่อชั้นทีมไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของศักยภาพฟอร์มตอนนี้เนี่ย ค่อนข้าง ชัดเจนว่า อุรุกวัยดีกว่านะครับมีความเด็ดขาดที่ดีกว่านะครับ เอกวาดอร์ชุดนี้ก็ตัวดังๆก็จะมีพวกเอเนอร์วาเลนเซียนะครับยังยังอยู่กับทีม นะครับมี อีกหลายคนเลย นะครับแต่หลักๆเนี่ยจะเป็นพวกค้าแข้งอยู่แบบลีกไกลๆหน่อยนะครับ ส่วนอุรุกวัยเนี่ยก็ยังเป็นทีมที่มีนักเตะสตาร์ดังอยู่ บ้างนะครับก็ถือว่ามีเยอะเหมือนกันนะ ก็จะมีพวกลุยโซเลสเนี่ยแหละติดมานะครับมี อ่าเดียโกลอสซี่นะครับ มีโรดริโกเบนตันคูลคาสโซเลล่านะครับเฟเดริโกบาเบเด้นะครับคือตัวดังๆจากทีมดังๆเยอะเลยนะครับวันนี้เนี่ยเขาให้เอกวาดอร์เจ้าถิ่นเปิดมาราคาต่อปอปาผมคิดว่า โอกาสชนะยากนะเพราะว่าเอกวาดอร์เป็นทีมที่เรื่องของความเด็ดขาดหลังๆเนี่ยไม่ค่อยมีนะเกมรุกไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ สองสาม เกมที่ผ่านมายิงใครไม่ค่อยได้เลยนะครับส่วนอุรุกวัยเนี่ยมีทีเด็ดอยู่แล้วที่ลุยส์โซเลก็คือเป็นตัวตัดสินเกมได้ดีนะครับนักเตะหลายคนถือว่าประสบการณ์เยอะในเกมระดับยุโรปในบิ๊กลีกเนี่ย ก็คิดว่าวันนี้นะครับชุดนี้เล่นด้วยกันมานานด้วยผมคิดว่าอย่างน้อยไปเยือนวันนี้เพราะอุรุกวัยน่าจะเก็บแต้มได้ไปอย่างน้อย นะครับก็วันนี้ผมมองว่าอุรุกวัยมีแต้มให้เชียร์ไปที่ ทัพจอมโหดแล้วกันนะครับ สรุปแล้วนะครับสองคู่วันนี้ก็ให้มองไปที่สองทีมใหญ่เลยก็คืออาร์เจนตินาแล้วก็อุรุกวัยนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ